ครบวาระ กะเกณฑ์เบนเข็มทิศ ทางชีวิต ราชการ งานสุขสม เอ่ยอำลา ประชาว่า อบรม กล่าวกราบก้ม ประนมกร อ่อนชุลี
ครับ สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนครูเป็นครูประจำแผนกเทคโนโลยีพื้นฐาน ซึ่งเป็นแผนกวิชาชีพพื้นฐานในรายวิชาตะไบเขียนแบบ ครูก็ไม่มีอะไรมากมาย เพราะว่าครูก็ถึงช่วงระยะเวลาที่ต้องเกษียณอายุราชการเพื่อพักผ่อน ครูให้นักเรียนทุกคนน่ะ ตระหนักเสียว่า นักเรียนมีหน้าที่อะไรรับผิดชอบอะไร ฉะนั้น ครูก็ฝากไว้ว่าให้นักเรียน ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนให้สำเร็จลุล่วงตามที่ ผู้ปกครองหรือพ่อแม่ของเรียนได้ตั้งใจไว้ แค่นี้นะครับ
สวัสดี นักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเทคนิค เลยทุกคน ครูวิชาญจรัสศรี ได้เวลา ที่ต้อง เข้าสู่เส้นทางหมายเลขหกสิบเอ็ดก็คือเกษียณ อยากจะบอกนักเรียนนักศึกษาทุกคนให้มีความมุ่งมั่น ตั้งใจเรียนแล้วก็ ดำเนินชีวิต ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานครูก็มีโอกาส ได้พร่ำสอน นักเรียนนักศึกษาด่าบ้างบ่นบ้าง ก็อย่าถือโทษโกรธเคืองครูคนนี้เลย รักนักเรียนนักศึกษาทุกคนครับ
ครับก็สวัสดีครับผมอาจารย์สานิตพาแก้วนะครับครูแผนกวิชาช่างไฟฟ้าอยากจะมากล่าวความในใจถึงลูกศิษย์นะครับเข้ามาอยู่ในวิทยาลัยเทคนิคก็อยู่ที่ปี ปี สองห้าห้าแปด ก็ภูมิใจนะครับที่ได้มาสอนลูกศิษย์ที่วิทยาลัยเทคนิคแห่งนี้นะครับทุกนักศึกษาทุกคนก็เข้าใจแล้วก็รู้จักนอบน้อมถ่อมตนยิ้มไหว้ทักทายสวัสดีก็ใจหายอยู่ก็คิดถึงคิดถึงในช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับลูกศิษย์นะครับไม่มีอะไรจะพูดมากนะครับก็ฝากความหวังดีครับไปไปถึงลูกศิษย์ทุกคนก็อยากจะให้ทุกคนตั้งใจศึกษาอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าเราเป็นช่างเนี่ยความประณีตนะครับ ความถูกต้องนะครับแล้วก็ความซื่อสัตย์ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ครูทุกคนต้องการให้ลูกศิษย์ทุกของเราทุกคนเป็นคนที่มีคุณภาพนั่นเป็นความภาคภูมิใจของครูทุกคนนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพและมีความสุขคงจะต้องคิดถึงนะครับเห็นกันก็ทักด้วยนะแล้วก็จะฝากคำคมไว้หน่อยว่าการเลือกเนี่ยทุกอย่างของการเลือกมันจะมีผลตอบแทนเสมอเพราะฉะนั้นเราจะเลือกอะไรในชีวิตเราต้องไตร่ตรองและใคร่ครวญให้ดีฝากไว้ให้คิดประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ
มันก็ไม่มีอะไรจะพูดหรอกเพราะว่าผมรู้ว่าผมจะเกษียณวันที่สามสิบกันยาปีหกแปดตั้งแต่ผมบรรจุแล้วก็คิดว่าตัวเองทำได้สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะฮะกับชีวิตข้าราชการครู ก็ใช้ความรู้ความสามารถเท่าที่จะทำได้แล้วก็ทำจนถึงที่สุดแล้วเกษียณไปก็ภูมิใจนะฮะที่อุตส่าห์อยู่จนถึงหกสิบปีก็อยากจะฝากลูกๆหลานๆน้องๆนะฮะก็ดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงออกกำลังกายประจำนะฮะจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสหนี้สินก็ลืมไว้ข้างหลังก่อนก็ได้ไม่รวยครับเป็นครูรวยที่สุดก็คือลูกศิษย์ครับก็แค่นี้แหละครับ
สวัสดีครับ ผมนายธกิจบึงมานเป็นตัวแทนจากแผนกช่างไฟฟ้าครับ ขอขอบคุณคณะครู ผู้เกษียณอายุราชการ ผมขอขอบคุณที่อาจารย์ได้เสียสละเวลาสั่งสอนพวกผม และมอบความรู้ต่างๆให้กับพวกผม ผมขอให้มีความสุขในช่วงอายุเกษียณราชการของทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผม นายอดิศรทัพละคร ช่างกลโรงงานครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับคุณครูที่ได้เกษียณอายุราชการครับ ตลอดระยะเวลาที่คุณครูสอนคุณครูให้ความรู้ดีมากเลยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้คุณครูสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกศิษย์ตลอดไปครับ ขอบคุณครับ